เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะมันจะพร่องบ้างไม่พร่องบ้างก็ไม่เป็นไรสมบูรณ์ได้ก็ยิ่งดีพร่องนิดๆก็ไม่เป็นไรอย่าพร่องมากนักนะ ถือศีลห้านะจะพร่องบ้างประมาณนึงที่จะไม่เสียหายต่อตนเองต่อผู้อื่นมากเกินไปก็พอได้นะถือศีลห้าเบื้องต้นนะละอบายมุขลดละเลิกอบายมุขไปเป็นลำดับบางทียังเลิกไม่หมดก็ลดละเอานะลดละเลิกการรับประทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะบางทีมันยังเลิกไม่ได้ก็ลดละเอาก็รับได้เหมือนกัน นะอัตตาไม่จัดไม่เอาแต่ใจตัวเองนะไม่เอาแต่ใจตัวเองเอาตามมติหมู่มิตรดีนะแล้วก็ตั้งใจเสียสละทำงานฟรี นะ โดยนี่แหละตั้งใจเสียสละทำงานฟรีเพื่อช่วยคนให้พ้นทุกข์นี่แหละนะโดยมาทำงานกับหมู่มิตรดีเราก็เสียสละทำงานฟรีส่วนเราจะเลี้ยงชีพเราเองทางบ้านเราจะมีรายได้อะไรมันก็เป็นปกติในชีวิตของเราและอันนั้นก็ทำไป นะเลี้ยงชีพตัวเองไป แต่ว่า เวลามาทำงานกับหมู่มิตรดีนี่เราก็เสียสละทำงานฟรี นะมีความตั้งใจที่จะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นี่คุณสมบัติอย่างนี้นะมีความตั้งใจที่จะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ นี่ก็คือคุณสมบัติหลักๆแล้วก็ศึกษาการแพทย์วิถีธรรมมาพอสมควรนะนี่แหละศึกษาค่ายต่างๆมาพอสมควรอ้าวศึกษามาก่อนนี้ก็ได้ค่ายห้าวันเจ็ดวันสิบวันหรือโดยเฉพาะในช่วงนี้นะโอ้โหกี่รุ่นมาแล้วเนี่ยนะห้ารุ่นนะยังห้ารุ่นเนาะห้ารุ่นมาเนี่ยได้ศึกษารุ่นใดรุ่นหนึ่งมานี่ก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่จะสมัครหรือได้ศึกษามาก่อนก็ได้ นะใครได้ศึกษามาพอสมควรก็ นะได้ศึกษามาก่อนพอสมควรเนี่ยก็รับนะมีสิทธิ์ที่จะสมัคร นะโดยการสอบสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์นี่จะมีหัวข้อนะ มีหัวข้อนี่คุณสมบัติของนักศึกษานะ ปกตินี่ก็จะรับ นะระดับจบม หก ขึ้นไปนะปกติรับจบม หก ขึ้นไป แต่อย่างไรก็ตาม ในบางท่านนะในบางท่านที่ไม่ได้จบม หก แต่ว่า นะยังไม่ได้จบม หก แต่ว่ามีคุณสมบัติตามที่อาจารย์ ระบุไปเมื่อกี้นี้นะอาจารย์ก็อนุโลมให้เรียนอนุญาตให้เรียนได้สามารถที่จะตี เขาเรียกว่าเทียบเทียบโอนได้เทียบโอนหน่วยกิตต่างๆเทียบโอนจากนี่แหละ จากคุณสมบัติเหล่านี้ให้มีคุณสมบัติที่เรียนได้ นะเป็นการศึกษาระดับอุดมศึกษาและสถาบันของเรานี่เป็นสถาบันที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเพราะได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจากสกอ.ให้ทำการศึกษาตามอัธยาศัยอันนี้ได้ นะสามารถเทียบโอนการศึกษาในระดับอุดมศึกษากับสถาบันการศึกษาต่างๆได้ นะ <coughs> อ้าวนะ ข้อสอบสัมภาษณ์นะอาจารย์บอกข้อสอบก่อนนะพี่น้องเตรียมตัวสอบท่านละประมาณ สามถึงห้า นาทีนะเตรียมตัวนะ เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะ เนี่ยคำสัมภาษณ์นะการเข้าเรียนสถาบันวิชารามหนึ่งแนะนำตัวสั้นๆเช่นชื่ออายุอาชีพการศึกษาความเจ็บป่วยนะแนะนำสั้นๆนะอย่ายาวนะมันจะไม่มีเวลาตอบอันอื่นนะอันนี้เอาให้สั้นที่สุดเอาพอรู้พอรู้จักกันก็พอ สองต้องการสังกัดการศึกษาภาคใด นะภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะเอาสี่ภาคกับภาคต่างประเทศนะมีห้าภาคนะ นะมีภาค กลาง ภาคกลางนี่รวมตะวันออกตะวันตกด้วยนะถือว่าเป็นกลาง นะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะต้องการ สังกัดภาคใดในประเทศไทยถ้าท่านอยู่ต่างประเทศท่านสังกัดภาคต่างประเทศนะท่านบอกว่าภาคต่างประเทศนะ นะ อ้าวสามจะรักษาศีลห้าได้ไหมนะศีลห้าเบื้องต้นนี่แหละนะยังไม่ต้องเอาละเอียดมากมันจะไม่ได้สักคน นะจะไม่มีใครเรียนได้เอาศีลห้าเบื้องต้นนะเบื้องต้นอะไรไม่ฆ่าสัตว์ นะลดละเลิกการกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี่นี่ข้อที่หนึ่งนะศีลข้อที่หนึ่งศีลข้อที่สองไม่ลักขโมยฉ้อโกง นะศีลข้อที่สามก็ไม่ผิดผัวเขาเมียใครลูกใคร แล้วก็พยายามลดละเลิกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัย ศีลข้อที่สี่ก็ไม่โกหก นะพยายามพูดวาจาที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นนะไม่พูดวาจาที่เป็นโทษต่อตนเองต่อผู้อื่นพยายามพูดวาจาที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ศีลข้อที่ห้าก็ไม่เมาในความโลภโกรธหลง หยาบกลางละเอียดเอาหยาบก่อนก็คืออบายมุขกันแล้วกันเนี่ยอบายมุขแม้แต่กามที่มันหยาบหยาบอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาที่มันหยาบหยาบเนี่ยมันหยาบหยาบแรงๆร้ายๆเนี่ยไม่เมาในพฤติกรรมที่มันเลวร้ายมากเอาอย่างนี้กันแล้วกันอบายมุขหรือพฤติกรรมที่มัน สร้างความเสียหายให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนี่มากเกินไป นะอย่างนี้เป็นต้นไม่ไปเมาในพฤติกรรมที่มันเลวร้ายมากส่วนมันเลวร้ายปานกลางเลวร้ายละเอียดยกไว้ก่อนนะนั่นนะก็ค่อยๆจัดการไปไอ้พฤติกรรมที่เลวร้ายมากๆอบายมุขต่างๆนี่ต้องพยายามที่จะลดละ เลิกนะไปเป็นลำดับลำดับนะเมาในความโลภโกรธหลงหยาบกันแล้วกัน นะ อันนี้ <coughs> เช่นอบายมุขอย่างนี้นะเป็นต้น หรือพฤติกรรมที่เลวร้ายหยาบอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติศีลห้าได้แล้ว นะรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่เมาในความขี้เหนียวนะรู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นี่คือศีลห้านะนี่ศีลข้อที่ห้า โอเคเอาเบื้องต้นนะอาจจะพร่องๆนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร นะ สี่จะรับฟังและทำตามมติหมู่มิตรดีได้ไหม ห้าจะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหม หกทำไมถึงสนใจเรียนวิชารามนะนี่ข้อที่หกนะเพราะงั้นตอบข้อที่หนึ่งถึงห้าก็ไม่ต้องตอบยาวนักนะตอบกระชับกระชับนะข้อที่หนึ่งถึงห้าให้ตอบกระชับกระชับนะ ตอบข้อที่หนึ่งถึงห้าให้กระชับกระชับ นะ ไม่ต้องไม่ต้องยาวมากนะตอบให้กระชับกระชับข้อที่หกนี่ก็เวลาที่เหลือให้อธิบายข้อที่หกนั่นแหละ นะทำไมถึงสนใจเรียนนะวิชารามนะอันเนี้ยข้อที่หกนี่พยายามพยายามใช้เวลาในข้อที่หกนี่ให้มากนะข้อที่หนึ่งถึงห้านี่ตอบให้สั้นๆนาทีเดียวก็ได้ <laughs> ทั้งหมดประมาณนาทีหนึ่งหรือสองนาทีก็ได้นะ แล้วก็หนึ่งถึงห้าเนี่ยแต่ข้อที่หกนี่ก็พยายามอธิบายข้อที่หกนะใช้เวลาประมาณห้านาทีโดยประมาณนะใช้เวลาประมาณห้านาทีในการสอบสัมภาษณ์ จากนั้น นะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะนักศึกษาวิชารามที่เรียนมาก่อนแล้วที่เข้ามาในซูมตอนนี้จะโหวตนะ วิชาราม เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมตั้งแต่คบคุ้นขึ้นไป ศึกษา ไปจนถึงจิตอาสาประจำ นะรวมทั้งนักศึกษาวิชารามที่ร่วมเรียนกันมานะก็จะโหวตว่าจะรับเข้าเป็นนักศึกษา เสียงโหวตเกินครึ่งหนึ่งก็ นะถือว่าผ่าน คำว่าโหวตนี่จะถามแค่ว่าท่านใด นะไม่ท่านใดขัดข้องท่านใดเห็นว่าไม่ควร นะเออกดก็ได้นะแต่กดอาจจะไม่เป็นนะนะ มันจะนับยากเอาอย่างนี้ดีกว่านะท่านใดเห็นว่าไม่ควรรับเข้าเป็นนักศึกษาวิชารามโปรดยกมืออย่างนี้นะมันก็จะมี มือขึ้นมากดมือจึ๊กขึ้นมานะเขาดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะถ้ามือเข้ามาเยอะๆเยอะๆก็ไม่ผ่านนะ ผ่าน นะ มือเข้ามาเกินครึ่งไม่ผ่านแต่ถ้ามือเกินครึ่งผ่าน นะอยู่ในนั้นนะ ข้องนะท่านใดคัดค้าน ยก ก็ถามเอาไงก็ยกมือว่าใครเห็นว่าไม่ผ่าน ให้ยกมือ อ้าวเกินครึ่งก็ไม่ผ่านไง ก็ไม่ต้องยกอีกก็จบแล้ว ที่ถือว่าคุณไม่ได้คัดค้านเลย <laughs> คุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ช่างคุณไม่คัด เอาเป็นว่ากฎเกณฑ์คือถ้ามีผู้คัดค้านเกินครึ่งไม่ผ่านกฎเกณฑ์มีแค่นี้นะ ถ้าในที่ประชุมเนี่ยนะมีผู้คัดค้านเกินครึ่งไม่ผ่าน นะที่ประชุมของนี่แหละนะนักเรียนวิชารามที่เรียนมาก่อนรวมทั้งจิตอาสาจิตอาสาและนักศึกษาวิชารามที่เป็นรุ่นพี่นะที่เข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะตั้งแต่จิตอาสาคบคุ้นขึ้น รวมทั้งนักศึกษาวิชาราม นะก็จะช่วยกันพิจารณาว่าเอ๊ะคุณสมบัตินี้น่าให้เรียนไหมถ้าคิดว่าไม่น่าให้เรียนก็จะยกมือคัดค้าน ถ้าคิดว่าน่าให้เรียนก็จะไม่ยกมือหรือถ้าไม่ออกความเห็นก็ไม่ยกมือก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหากฎเกณฑ์ก็คือว่าถ้ามีคนยกมือคัดค้านเกินครึ่งไม่ผ่านนะถ้ามีผู้คัดค้านเกินครึ่งไม่ผ่านนะไปพัฒนาตัวเองใหม่ก่อนนะ โอเคนะ โอเคตามนั้น นะเวลาพูดมาเสร็จบางทีกรรมการอยากจะซักถามอะไรพอสมควรก็ซักถามได้นะ นะแต่ถ้าไม่มีอะไรซักถามเราก็โหวตกัน นะ ซักถามก็อย่าไปตอบยาวนะอย่าไปอย่าไปถามยาวอย่าไปตอบยาวมันจะไม่พอกัน เวลาจะไม่พอกันถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรอย่ามีข้อซักถาม <laughs> เพิ่มเติมมันจะมันจะไม่ทันเวลานะหนึ่งร้อยสามสิบท่านเนี่ยมันจะพอป่ะสองวัน ถามมาก ไม่ นะถ้าคิดว่าข้อมูลครบที่จะตัดสินใจก็โหวตเลยแต่ถ้าคิดว่าข้อมูลไม่ครบก็ถามเพิ่มก็ไปอีกว่าขอทราบข้อมูลเพิ่มหน่อยก็ไม่ห้ามนะไม่ห้ามกรรมการโอ้โหกรรมการเยอะมากเลยนะเนี่ยจิตอาสาตั้งแต่ครบคุ้นขึ้นไปถึงนะจิตอาสาประจำรวมทั้ง รุ่นพี่นักศึกษาวิชารามเป็นกรรมการทั้งหมดเลยนะ ถ้ากรรมการ ต้องการข้อมูลเพิ่มก็ซักถามเพิ่มได้นะ แต่ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรถ้าคิดว่าข้อมูลครบแล้วก็ไม่ต้องซักถามเพิ่ม แต่ถ้าคิดว่าการซักถามเพิ่มจะเป็นประโยชน์ก็ซักถามเพิ่มได้ก่อนโหวตนะเอาอย่างนี้นะ นี่เป็นกฎเกณฑ์ของการรับสมัครนักศึกษาวิชารามนะ อ้าวตอนนี้ก็น่าจะ อ๋อน่าจะได้เวลาแล้วเนาะตอนนี้ในซูมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดท่านใช่ไหม รวมนักศึกษาใหม่เนาะอ้าวเตรียมตัวสอบกันนะผู้สมัครนี่หนึ่งร้อยสามสิบท่านที่สมัครมาแล้วก็จริงๆสามารถสมัครเพิ่มได้นะในสองวันนี้ท่านใดมีคุณสมบัติตามที่ว่ามานี้อยากจะสมัครเป็นนักศึกษาวิชารามก็สามารถที่จะสมัครได้ภายในสองวันนี้อีกได้อีกนะสมัคร สมัครเพิ่มเติมเข้ามาได้ ในท่านผู้ชมผู้ฟังที่ดูแล้วเออเรามีคุณสมบัตินี้อยู่แล้วอยากเป็นนักศึกษาวิชารามนะอยากสานอยากสานพลังกับสัตบุรุษหมู่มิตรดีพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์อ๋ออยากจะเรียนวิชานี้แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงก็ นะสามารถสมัครได้ภายในวันสองวันนี้ก็สมัครได้เหมือนกัน นะถ้าสมัครมาก่อนแล้วไม่ทัน ตอนนี้มีท่านสมัครมาก่อนแล้วสามร้อยสามสิบท่าน นะแล้วก็ท่านใดที่สมัครไม่ทันจะสมัครภายในวันสองวันนี้ก็ได้นะยังไม่ได้แจ้งความจำนงมาก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้ภายในสองวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปด นะภายในวันที่ยี่สิบแปดยี่ฮะ ยี่สิบแปดเนาะภายในวันที่ยี่สิบแปด และยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ เอาละนะการ บรรยายแล้วก็แนะนำการศึกษาสถาบันวิชารามก่อนที่จะได้สอบสัมภาษณ์นักศึกษา ใหม่ที่จะเข้าเรียนระดับอริยปัญญาตรีสถาบันวิชารามหลักสูตร นะจิตอาสาวิถีธรรมสาขาแพทย์วิถีธรรมวันนี้นะได้เวลาพอสมควรแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านประสบความสำเร็จนะในการศึกษาเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์กันทุกท่านสาธุ